พี่น้องจ๋าตอนนี้นางอยู่ทานท่าเรือ เมืองแทม เมืองแทมเป็นเมืองเล็กๆใน คอคาโล แมนโด ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อน เวลาประมาณบ่ายโมง คนกำลังนั่ง รับประทานอาหารกลางวัน ก็อยู่ข้างคาเฟ่ค่ะทุกคน ข้างอยู่ข้างคาเฟ่นะคะ เราก็รอเหมือนกัน เรากำลังสั่งอาหารอยู่เนาะ เราสั่ง fish and chips เนาะ ขณะที่รอนะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เมือง ตอนนี้ นก ซีเอ่อ ซีกอ ซีกอเนาะ นี่ ที่ว่าจะเราจะเอาอาหารให้เนาะ มารอเต็มเลยเห็นปะ ฮัลโหล ซีกอ คือนกเขาก็มากินกับคนเนาะ มาที่คาเฟ่เนาะ แล้วก็หากินในน้ำด้วย หากินได้หลายทางใช่ป่ะ แม่มีความสุขจังเลยจ้ะไอ้นกพี่จอไอ้ซีกอเอ้ย หากินในน้ำก็ได้ หากินที่คาเฟ่ก็ได้ ฮัลโหล พี่น้องน้ำไหลเชี่ยวอ่ะ น้ำไหลเชี่ยว โอ้ เป็นหัว เป็นหัว พุนพุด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 มาพี่น้องจ๋า น่ากลัวมากๆ เห็นบ่ เนี่ย ไหลมาเป็นก้อนเป็นก้อน คือคือคือเขาแบบมีน้ำไหลออกมาจาก จากภูภูเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่ฝนตกตอนนี้นะ มันก็ตก ตกเรื่อยๆนะ แต่มันไม่ไม่ใช่น้ำท่วมอะไรเงี้ย แต่ว่า เป็นน้ำที่สะสมจากภูเขาจากเออในเมืองอะไรก็แล้วแต่ไหลมารวมกันที่แม่น้ำนะคะ นี่ลงสู่ทะเลนะคะ ทุกคน อันนั้นเป็นเรือเนาะ เรือประมง เรือหาปลาค่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพาไปเอาพี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ติ๊ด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 ไปรับ fish and chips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  and chips จ่ายตังค์แล้วสิบห้าดอลสิบห้าดอลนี่จ้ะร้าน fish and chips ค่ะปึ๊บนะคะพี่น้องมาเอาเลย Thank you.
Here we go.
Yeah,
Thank you.
thank you, thank you. ได้แล้วพี่น้อง fish and chips ร้อนๆอยู่เลยอ่ะเราไปกินบนรถเพราะว่า ไม่ได้เออมามาร่วมโต๊ะกับเขาขี้ข้านเราไปนั่งกินบนรถจ้ะพี่น้องนี่จ้ะรถของเรามามามากินน้ำกัน กินอาหารกลางวัน กินอาหารมาเลย
Storms create power outages. Make sure you're
ค่ะ fish and chips ค่ะ
crews are on standby and are ready to respond to any outages.
โชเฟอร์ ครับ
If you
โอเค
I think.